สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดียามเช้าๆนะคะ มาพบกับเรานะคะ ตอนนี้พ่อควานก็ ให้น้องขวัญเล่นฮูลาฮุปนะคะ จะให้กินกล้วยของ แม่แม่ FC ที่ฝากมาให้นะคะ
มุนนั่งลงมุน
นี่จะได้กินกล้วยหวานๆกินไปแล้วนะคะเครือหนึ่งนะคะ ตอนนี้ จะให้กินอีกพ่อควานก็เลยให้เล่น ฮูลาฮุปให้ดูนะคะ ให้แม่แม่ FC ดูนะคะ นี่ หมุนแล้วลูก
มุนแรงๆมุนหัว
<laughs> เหนื่อยแล้ว เอาเลยลูก
มุนแล้วมุนมุน
เล่นให้แม่แม่ FC ดูนะคะ นี่น้องขวัญนะคะ นั่งลุกขึ้นยากนะคะ นางลุกขึ้นยากนะคะ
เต้นหน่อยแล้วนะ
ตัวจะอ้วนไปหน่อยนะคะ เต้นแล้วลูกเต้นแล้วเต้นให้แม่แม่ FC ดูหน่อยแล้วเอ๊แม่ FC จะได้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ขาลังมวย
ฝากกด subscribe ให้น้องด้วยนะคะ นี่ เลยนะคะ เหนื่อยไหมลูก กว่าจะได้กินกล้วยหวีหนึ่ง <laughs> หยุดก่อนพอแล้วลูกพอแล้ว ถ้าพ่อควานเรียกอย่ากลัวนะคะ ถ้าลูกควานสั่งทำอะไรไม่อยากทำนะคะ กลัวพ่อควานนะคะนางกลัวนะคะ
จ้าแล้ว
จ้าเร็วลูก
บนสูง จ้าแล้ว
<laughs> กินไปแล้วนะคะ ครึ่งหวีนะคะรับไปอีกครึ่งหวีนะคะ นี่น้องขวัญก็จะลงไปวังทะลุตามเคยนะคะ ยามเช้าอาบน้ำแล้วก็พ่อควานก็เอา วันนี้เอามาเล่นฮูลาฮุปดูให้แม่ FC ดูนะคะ แล้วพ่อควานก็จะป้อนกล้วยนะคะ
บนสูง
วันนี้สายหน่อยนะคะ อาบน้ำให้น้องขวัญพ่อควานก็ไปตัดหญ้านะคะ
เสียง
เพิ่งมานะคะ ไปตัดหญ้าเพิ่งมาค่ะ
ไหน จ้าแล้ว
กวักแล้วนะคะ
ปากด้วย
น้องขวัญกวักนะคะ กวักแม่แม่แล้วนะน้องขวัญกวักแม่แม่แล้วนะคะ แม่แม่ขา
สวย
น่ารักจังเลยนะคะ
เด้อ
ขอบคุณนะคะแม่แม่ FC นะคะ ที่อุปการะน้องขวัญนะคะ นี่ช่วยกล้วยให้นะคะ แล้วก็ชุดยังไม่ได้วัดนะคะ คือ แม่ควานไม่รู้จักวัดนะคะรอให้ลูกมาวัดนะคะลูกไปเรียนอยู่นะคะ <laughs> เดี๋ยวจะส่งไปให้นะคะ สินไอ้ปอจ้าบื้นยาเคียบ่โดโด
มาเลยมา
อันนั้นลูกควานนะคะ
โอ้ย
ให้เขาเลี้ยงเผื่อเขาได้ค่า
ฮะ
ก็ยงโดลงตา
เบน
นะคะ
บนสูง
เป็นลูกควานลูกหลานนะคะเลยให้มาเอาน้องขวัญไปวางทะลุนะ
เห็นไหม
เผื่อได้ซื้อกินซื้ออะไรนะคะ
จ้าแล้ว
แต่เป็นพ่อแม่แยกทางกันนะคะก็เลยให้มาช่วยเลี้ยงน้องขวัญนะคะ
เสียง บนสูงจ้าหน่อยเสียงแรงๆหน่อยดัง
พอได้ค่ากินค่าอะไรนะคะนี่น้องขวัญก็กวักอีกแล้วนะคะแม่แม่ค่ะ
จ้าแล้ว ปากบน
นี่
เฮ้ย
<laughs> เคี้ยวไม่ทันแล้ว
มา
น้องขวัญจะกินวีทรงวี
ไหม
<laughs> ถ้าวีใหญ่ๆนี่อยู่เลยนะคะแม่แม่ขาถ้าวีใหญ่ๆอย่าอยู่เลยนะคะ เอาอีกแล้ว
มา
คันขาคันขาเอาได้กินแล้วโชว์ว่าเคี้ยวก่อนพ่อให้เขาเคี้ยวก่อน
นู่น
เขายังเคี้ยวอยู่
เพื่อตี
ให้นางเคี้ยวก่อน <laughs>
บนสูงบน
ไม่อยากทำแล้วนะคะ ไม่อยากทำแล้วนะคะ
บนแล้วบนไหนไอ้
ได้กินแล้วอยู่แล้วนะคะ น้องขวัญได้กินแล้วไม่อยากทำเลยนะคะ ลูกพานก็เตรียมตัวแล้วนะคะกี่โมงแล้วลูกพาน ทำไมไปเร็วแท้วันนี้
ไอ้กันนั่นไอ้กินตีมัวมาหลองแล้ว
กล้วยทางหนึ่งกระจังมองสว่าง <laughs> ไม่อยากทำนะคะคือกินอิ่มแล้วกิน 3-4 วีแล้วอยู่เลยนะคะน้องขวัญเนี่ยนะคะ <laughs> ยังไม่ได้เอาไปป้อนแม่เลยนะคะวันนี้ ยังไม่ได้ไปป้อนแม่เลยนะคะ
มุน
นี่ทำแล้วนะคะแม่แม่ขานี่ถ้ากินกล้วยเคี้ยวหมดเริ่มทำแล้วนะคะเต้นเต้นให้แม่ดูเลยลูก
เร็ว
เต้นแล้วเต้น
ค่ะช่วย
นี่นะคะนี่ ตอน น้องขวัญไปอยู่พัทยาน้องขวัญก็โชว์ได้ทุกอย่างนะคะ แต่ถ้าลูกควานสั่งนั้นนางไม่อยากทำเลยนะคะนี่
เร็ว
น้องขวัญ
มุน
เดี๋ยววันหลังก็จะได้ใส่ชุดของแม่แล้วนะแม่ FC ก็สั่งให้แต่ยังไม่ได้วัดตัววัดอะไรไปเลยนะคะ นี่
หมุนมา หมุน หมุนละหมุน
<laughs>
เต้นเลยฮะ
เต้นแล้วนะคะเต้นแล้วเต้นแล้ว ดิงดิงดิงอะไรลูกอะไรลูกหางด้วยหางด้วยขาหลังด้วยวะน้องพลอยน้องขวัญขาหลังด้วยวะ
มวย ฮะมวยฮะ ฮะเลยฮะมวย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 
เริ่มแรงแล้วนะคะแม่แม่ค่ะ
ฮะนี่
น้องยายไอ้ยิงกระเทยเอ้โอ้เลยเฮ้ยเนาะ
ฮะมวย
เสียงคือรถจริงในปัดจิ
ฮะแล้วฮะฮะ อะไรนะจ้าบักใจแล้วเจ๊เจ๊เลย เฮ้ย มึง
ไงก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ แม่แม่ค่ะ
เฮ้ยจุง
นี่กดไลค์กดติดตามช่องพังน้องขวัญ Family ด้วยนะคะ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ